ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่านรายการกระจ่างธรรมกระจ่างใจ โดยธรรมสถานสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ ก็จะได้พูดถึงเรื่องของ พระสาวกที่มีความสำคัญ ใน พระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลก็อาจจะกล่าวได้ว่าก็จะว่าไปโดยตามลำดับของพระอสีติมหาสาวก เมื่อพูดถึงพระอสีติมหาสาวกแล้วเราก็จะเกิดความ เห็นในภาพที่ชัดขึ้นนะว่า คำว่าอสีติมหาสาวกที่หมายถึง พระเถระ ที่ พระมหาเถระที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ลำดับก็จะมีมาอย่างนี้ก็คือว่าเริ่มต้นด้วยท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่ง เป็นพระมหาสาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ทางรัตตัญญูนะคำว่ารัตตัญญูก็หมายถึงถ้าแปล ตามภาษาบาลีตรงๆเลยก็เรียกว่าเป็นผู้รู้ราตรีนานหมายความว่ามีประสบการณ์มาก มีประสบการณ์มากเห็นโลกมามากเห็นโลกมาเยอะ แล้วถามว่าทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงยกท่านพระอัญญาโกณฑัญญะไว้ในตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่า ก็สืบเนื่องจากสาเหตุที่ว่าตัวท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย สำหรับท่านที่ศึกษาพระพุทธศาสนามีความสนใจในประวัติ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดีประวัติของพระสาวกก็ดี ก็จะรู้ว่าท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็น หัวหน้าของพระปัญจวัคคีย์หรือที่เรียกกันภาษาไทยก็เบญจวัคคีย์นะก็คือคณะพระทั้ง5รูปซึ่ง ได้ติดตามพระโพธิสัตว์ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น เจ้าชายสิทธัตถะตอนที่เสด็จออกจากเมืองกบิลพัสออกผนวด ตอนพระชนมายุ 29 พรรษา ก็ต้องย้อนกลับไป เอาเฉพาะในชาติปัจจุบันที่พระโพธิสัตว์ประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก่อนว่า ตัวท่านพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งสมัยที่ยังเป็นพราหมณ์เนี่ยเป็นหนึ่งในพราหมณ์108ที่ได้รับเชิญ เข้าไปพระราชทานฉัน แล้วก็เป็นหนึ่งใน พราหมณ์8คนซึ่ง ได้รับเลือกให้ทำนายลักษณะ ของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีอายุ 17-18 นะคำว่ามีอายุน้อยที่สุดเนี่ยก็กะกันว่าก็น่าจะมีประมาณ60แล้วนะตอนที่ได้รับเชิญเข้าไปทำนายลักษณะของพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ทีนี้ก็มีประเด็นที่ว่าเราท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่เป็นอย่างดีว่าท่านโกณฑัญญพราหมณ์เนี่ยซึ่งมีอายุน้อยกว่าเขาเนี่ย ทำนาย พระพุทธลักษณะนะคือลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยว่ามีคติเป็นประการเดียวคือจะต้องออกบวชแล้วบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ในขณะที่พราหมณ์ท่านอื่นๆอีกทั้ง7ท่านเนี่ย ทำนายเป็นสองคติหรือสองทางว่า1จะต้องได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ2ถ้าออกบวช ก็จะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณมีแต่ท่านโกณฑัญญพราหมณ์ท่านเดียวเท่านั้นนะยกนิ้วเดียวว่า อย่างไรเสียผู้ที่ประกอบด้วย มหาปุริสลักษณะทั้ง32ประการรวมทั้งอนุพยัญชนะทั้ง80ประการนี้จะต้องตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน แล้วถามว่า ในความเป็นจริงเนี่ย ความแตกต่างขององค์ความรู้นะ ของพราหมณ์ทั้ง8เนี่ย ห่างกันมากไหมความจริงก็ไม่ได้ห่างกันก็เรียนในคัมภีร์ในตำราเดียวกันมานี่แหละ แล้วถามว่าแล้วทำไมท่านโกณฑัญญะถึงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่แสดงความมั่นใจ ก็ต้องบอกว่าสาเหตุที่ท่านโกณฑัญญพราหมณ์เนี่ย มีความมั่นใจเพราะว่าได้เรียน ตำรา มหาปุริสลักษณะเนี่ยเป็นการเฉพาะแล้วถามว่า มีอยู่คนเดียวหรือที่ได้เรียนก็ต้องบอกว่าใช่มีอยู่ท่านเดียวเท่านั้นที่ได้เรียน แล้วทำไมท่านอื่นไม่ได้เรียนก็เพราะว่า ท้าวสักกะ หรือพระอินทร์นั่นเองจำแลงตัวลงมาเป็นอาจารย์ของท่านโกณฑัญญะแล้วสอน วิธีพิจารณามหาปุริสลักษณะ32ประการและอนุพยัญชนะ80ประการซึ่งตัววิชาเนี่ยมันเลือนหายไปมาไม่ถึง ไม่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไหนๆมีแต่ท้าวสักกะเท่านั้นนะที่รู้ลักษณะนี้นะรู้คัมภีร์ลักษณะนี้ซึ่ง ก็ได้แปลงตัวเป็นอาจารย์ตัวโกณฑัญญพราหมณ์เองตอนที่เรียนเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ที่มาสอนเนี่ยเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งเพราะว่าแปลงตัวมาเป็นเหมือนอาจารย์ของตนเอง นะ ก็คล้ายกับว่าอาศัยรูปลักษณะของอาจารย์ของท่านเองสอนคนเดียวไม่ได้สอนคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่เห็น มหาปุริสลักษณะทั้ง32ประการแล้ว บวกอนุพยัญชนะอีก80ประการเครื่องประกอบเนี่ย ตัวท่านโกณฑัญญะเรียนมาครบ เมื่อเรียนมาครบก็มีความมั่นใจในการทำนายว่า ตามตำราที่ครูท่านสอน ถ้าผู้ที่มีลักษณะครบ ดังที่ว่ามานี้แล้วก็ต้องตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน จึงมั่นใจไม่กลัวเลยยกนิ้วเดียวเท่านั้นว่า มีคติเป็นหนึ่งเท่านั้นคือจะต้องบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ หลังจากนั้นมาตัวท่านอัญญาตัวท่านโกณฑัญญพราหมณ์เนี่ย ก็คอยฟัง อะไรฟังข่าวว่าเมื่อไหร่เจ้าชายสิทธัตถะจะเสด็จออกบรรพชาอุปสมบทนะ จะเสด็จออกบวชออกภาษา ราชาศัพท์ก็เรียกว่าเสด็จออกกับมหาอภิเนกสกรม ออกบวชอธิษฐานเพศเป็นภิกษุ นะ เป็นสมณะนะ ก็จนถึงกระทั่งวันที่ พระราหุลประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะได้ความสลดพระทัย ก็ตอนที่เจ้าชายราหุลประสูติเนี่ย ทรงรับรู้ถึงความรัก ของพ่อที่มีต่อลูกว่ารู้สึกอย่างไร จึงได้อุทานขึ้นว่า บ่วงเกิดแล้วบ่วงเกิดแล้วราหุลังชาตังราหุลังชาตังนะบ่วงเกิดแล้วบ่วงเกิดแล้วนะแล้วก็รำลึกไปถึงที่ว่า ถ้าอยู่ต่อก็แปลว่าก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเนี้ยเรื่อยไป พร้อมทั้งก็ได้เห็น นิมิตที่เกิดขึ้นตอนที่ เข้าไปเห็น บรรดานางสนมกำนันนอนระเกะระกะลักษณะเหมือนกับศพในที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ไม่เห็นความสวยความงามอย่างที่เคยเห็น ก็ยิ่งเกิดความรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วต้องแสวงหาทางหลุดพ้น แล้วก็ออกบวชเมื่อข่าวแพร่ออกไปว่าเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกจากพระบรมมหาราชวังแล้วถือเพศเป็นสมณะ ท่านโกณฑัญญะก็พาลูกศิษย์ อีก4ท่าน ท่านวัปปะภัททิยมหานามะแล้วก็อัสสชิเนี่ยออกตาม ไป อุปถาก คอยดูแลนะว่างั้นเถอะ6 ปีเต็มๆที่ว่าดูแลคอย บิณฑบาตคอยหาน้ำใช้น้ำฉันคอยดูแลปฏิบัติวัฏฐาก ตัวเจ้าชายสิทธัตถะช่วง6 ปีนั้นก็ บำเพ็ญเพียรอย่างอุกฤษ จนกระทั่งถึงว่าใช้ วิธีการบำเพ็ญทุกขกิริยา3ประการซึ่งเป็นของที่ นักบวชในสมัยนั้นก็ถือกันว่าเป็นหนทางสูงสุดที่จะนำไปสู่นิพพาน คือ อะไรบ้างก็หนึ่งกลั้นลมหายใจ สองเอาพระทน กดพระทนแล้วเอาพระ ชิวหาดันพระตาลุก็คือเอาลิ้นเนี่ยดันเพดานเป็นวิธีปฏิบัติโยคะของโยคี ประการสุดท้ายก็กระทำการอดอาหาร ลด ปริมาณอาหารที่บริโภคที่เสวยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเหลือ ข้าวครึ่งเม็ดจบลงที่ว่าไม่เสวยอะไรเลยจนกระทั่งว่าร่างกายเนี่ยอย่างที่เราเห็นในพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยว่า เหลือแต่กระดูก เหลือแต่กระดูกผิวหนังเส้นผมเส้นขนในตัวเนี่ยมันไม่มีอาหารไปหล่อเลี้ยงมันก็หลุดหมด มีความประสงค์นะทรงมีพระประสงค์จะจับกระดูกสันหลัง แตะข้างหลังก็รู้สึกถึงผิวของหน้าท้อง พอจะจับหน้าท้องก็แตะไปถึงผิวของกระดูกด้านหลัง จนกระทั่งว่าหมดแรงสลบ เด็กเลี้ยงโคก็นึกว่าพระองค์สวรรคตแล้วนะ ก็ลากก็ไปดูแล้วก็ปฐมพยาบาลเอา น้ำนมโคก็หยอดไปทีละหยดสองหยดจนกระทั่งทรงฟื้นขึ้นมา ดำริว่ามันไม่น่าจะใช่ทางแล้วเพราะว่าทำมากกว่านี้ก็ตายตายก็จบ ก็ทรงรำลึกถึงสองเรื่อง ก็คือ ตอนที่พระชนมายุได้7 ขวบแล้วไปนั่งรอพระราชบิดาทำพิธี จรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้วเผอิญเข้าสมาธิจนกระทั่งว่าจากเที่ยงไปจนถึงว่าไม่ใช่ว่าจากเที่ยงตั้งแต่ช่วง9 โมง 10 โมงจนกระทั่งว่าบ่าย 2ไปแล้วพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่ที่เดิม เกิดเหตุอัศจรรย์ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่ พระราชบิดาพระเจ้าสุทโธทนะเห็นเหตุอัศจรรย์แล้วได้ก้มลงกราบ พระโอรสพระราชโอรสของพระองค์เป็นครั้งที่สอง ก็นึกขึ้นได้ว่านี่น่าจะเป็นทาง หลังจากนั้นมาก็ทรงบำรุงร่างกายด้วยการเสวยพระกยาหารตัว ท่านโกณฑัญญะหัวหน้าพราหมณ์เห็นก็นึกว่าโอ้6 ปีน่าจะสูญเปล่าเสียแล้ว นะเจ้าชายสิทธัตถะ ทิ้งความเพียรเสียแล้วกลับมากินอาหาร ก็ทิ้ง เจ้าชายสิทธัตถะพากันหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ หลังจากที่ถึง วันก่อนถึงวันวิสาขะนางสุชาดาถวายข้าวปายาต มธุปายาต ปั้นเป็น ก้อนเป็นคำได้49ก้อน49คำเสวยเสร็จแล้วลอยถาดอธิษฐาน ได้เห็นนิมิตว่าจะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแน่ วันมาฆะขออภัยวันวิสาขบูชาตอนเช้ารุ่งขึ้นของวันวิสาขาก็ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็ประทับอยู่ที่ควงไม้โพบริเวณควงไม้โพนั้นอีกประมาณ7 สัปดาห์หลังจากนั้นจึงเสด็จ ไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพื่อโปรด พระปัญจวัคคีย์ ทีนี้ตอนที่พากันทิ้งพระปัญจวัคคีย์เนี่ยพากันทิ้งเจ้าชายสิทธัตถะไปแล้วก็ตกลงกันว่าต่อไปเนี่ยถ้า เจ้าชายสิทธัตถานี้เกิดตามมาแล้วก็จะให้พวกเราไปอุปถากเราก็จะไม่พูดด้วย นะ จะไม่พูดด้วยไม่ทำการลุกรับไม่ทำการหาน้ำใช้น้ำฉันมาจะไม่ล้างเท้าเช็ดเท้าจะไม่ทำการอุปถาก อย่างที่เคยทำมา แต่พอพระผู้มีพระภาคเจ้าบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเสด็จเข้าไปหา สัญญาเก่าประการหนึ่งแหละที่เคยได้นอบน้อมถวายการเคารพถวายการอุปถากดูแลอย่างหนึ่งสอง สิ่งที่เห็น สัมผัสได้ทางจากสายตาเนี่ยมันก็บอกเป็นในๆอยู่แล้วว่า นี่ไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะ แต่เป็นพระตถาคตเนี่ย แล้วพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บไอ้ที่ตกลงกันไว้ก็เป็นอันลืมหมด ก็กุลีกุจอคนหนึ่งก็ไปปัดที่นั่งทำความสะอาดที่นั่งปูผ้าคนหนึ่งก็ไปหาน้ำมาล้างเท้า ก็ทำเหมือนกับที่ตัวเองเคยทำ ทำเสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ทรงเรียกพระองค์เองว่าตถาคต ไม่ได้เรียกว่าเรา ไม่ได้เรียกว่าอาหังมะยังจะเป็นภาษาบาลีนะเรียกว่าตถาคต แล้วก็ทรงให้สติแก่ท่านโกณฑัญญะว่าโกณฑัญญะสมัยก่อนเนี่ยเธอเคยได้ยินเราเรียกตัวเองอย่างนี้หรือไม่ นะ ท่านโกณฑัญญะก็นึกขึ้นได้ ว่านะ ความจริงนะอากัปกิริยาสิ่งที่เห็นผ่านในตาพูดง่ายๆว่า common sense เนี่ยมันก็บอกอยู่หรอกว่า นี่ไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะแล้วแต่เป็นพระตถาคตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่อาศัยมานะทิฏฐินะที่ตกลงกันไว้ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกอย่างที่ว่าแต่พอพระผู้มีพระภาคเจ้าให้สติ อย่างนี้ ก็ทูลรับว่า เป็นเช่นนั้นก็คือว่าเมื่อก่อนพระองค์ไม่ได้เรียกพระองค์เองด้วยคำว่าตถาคต หลังจากนั้นแหละท่านโกณฑัญญะถึงได้เกิด ความ มั่นใจว่า เจ้าชายสิทธัตถะที่เราได้อุตส่าห์ตามไปอุปถากตั้ง6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันนี้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็เกิดความตั้งใจฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ปรากฏว่าพอพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเสร็จ ท่านโกณฑัญญะก็เข้าใจ ในอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละที่อยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงในวันอาสาฬหบูชา นั่นแหละ ท่านพระโกณฑัญญะเข้าใจแจ่มแจ้งนะ ได้ธรรมจักษุ ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันพระผู้มีพระภาคเจ้า เปล่งอุทาน อัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญมีครั้งเดียวเท่านั้นแหละที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานด้วยประโยคเดิมกันสองครั้งนะ ก็คือตอนที่ท่านพระโกณฑัญญะเนี่ยท่านโกณฑัญญะบรรลุธรรมเนี่ยแหละอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญโกณฑัญญะผู้เจริญได้เข้าใจแล้วหนอโกณฑัญญะผู้เจริญได้เข้าใจแล้วหนอ เสียงก็อึกทึกกึกก้องตั้งแต่ภูมิเทวดาไปจนตลอดสุดอกนิฏฐพรหม ประกาศต่อกันขึ้นไป ว่าบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประกาศธรรมจักร ทรงยังธรรมจักรให้ เป็นไปแล้วซึ่งไม่มีใครเลยนะทั้งสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมจะ กล่าวคัดค้านได้ สะเทือนกลายเป็นเสียง สะเทือนเลื่อนลั่นไปจนกระทั่งถึงอากนิฏฐพรหม เกิดแสงสว่างผุดขึ้นเป็นอันเดียวกันสว่างตลอดทั้งจักรวาลนะ นี่ ตัวท่านพระโกณฑัญญะก็ได้บรรลุธรรมวันนั้นก็เป็นพระโสดาบัน แล้วก็ได้เอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงรับทั้ง5ท่านเนี่ยนะ เป็นพระภิกษุต่อมาวัน อีก5วัน แรม5ค่ำ แรม5ค่ำเดือน8พระองค์ก็แสดงอนัตตลกนสูตรวันนั้นก็ได้บรรลุ พระอรหันต์กันทุกรูปนะทั้ง5รูปเนี่ยเป็นพระอรหันต์ นะ ทีนี้ ถามว่า ยังมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีกเกี่ยวกับเรื่องท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องเลยที่เราสามารถที่จะนำมาเป็นทิฏฐานุคติ คำว่าทิฏฐานุคติก็คือเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ทิฏฐานุคตินี่เป็นภาษาบาลีนะ แปลว่าเป็นตัวอย่างหรือเป็นอุทาหรณ์เป็นทิศทาง ที่เราจะดำเนินตามไปได้ นะ คือเรื่องอะไรคือเรื่องที่ได้กล่าวถึงเมื่อตอนต้นว่า ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ คือเลิศกว่าพระมหาสาวกรูปอื่นๆในทางรัตตัญญู คือมีประสบการณ์มากแล้วก็เป็นพระสาวกองค์แรก ในพระพุทธศาสนา เราถามว่า บุญอะไรเนาะที่ทำให้ท่านพระโกณฑัญญะท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมก่อนเขาทั้งหมดก็ต้องเล่าย้อนไป ในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนว่า ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะในความจริง ในภพนั้นชาตินั้น เกิดขึ้นมาแล้วก็มีพี่น้องสองคน ตัวท่านเองเนี่ยท่านพระอัญญาโกณฑัญญะในความจริงเป็นน้อง แต่กลับได้บรรลุธรรมก่อนเขาทั้งหมดผู้ที่เป็นพี่ในชาติสุดท้ายก็กลับมาเกิดเป็นสุภัททปริพาชก เป็นสุภัททะที่เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนจะปรินิพพานเนี่ยเป็นพระสาวกองค์สุดท้าย อ้าวทำไมพี่ลำดับกลับคลาดเคลื่อนกลายเป็นพระสาวกองค์สุดท้ายน้องกลับกลายเป็น ปฐมสาวกก็ต้องเล่าอย่างนี้ว่า ในชาตินั้นเนี่ยทั้งสองท่านนี้เกิดเป็นพราหมณ์แล้วก็ทำนา ทีนี้ที่นาเนี่ยก็มีมากเนาะก็ทำด้วยกัน จนกระทั่งถึงตอนที่ข้าวเนี่ยเริ่มตั้งท้อง มีน้ำนมนะเริ่มตั้งท้องมีน้ำนมพราหมณ์คนน้องเนี่ย เกิดความรู้สึกว่าแหมเราจะต้องแบ่งข้าวเนี่ยบางส่วนออกมาแล้วทำเป็นอาหารอย่างเลิศนะ เป็นข้าวยาคูอย่างเลิศที่ทำด้วยข้าวซึ่งกำลังตั้งท้องหวานหวานอ่อนๆหอม เอาไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระสงฆ์สาวก ก็ไปบอกพี่ชาย พี่ชายก็บอกว่ามันจะต้องรีบร้อนอะไรนักหนาคอยไปทำทีเดียวโน่นน่ะตอนเอาข้าวขึ้นฉางเสร็จแล้วพรั่งพร้อมทีเดียว น้องชายไม่ยอมพี่ชายก็ไม่ยอมคุยกันไปคุยกันมาก็ตกลงว่าเอาอย่างนี้แล้วกันแบ่งกันคนละครึ่งแล้วแกจะทำอะไรก็ตามใจแก น้องชายก็ดีใจนะพอแบ่งกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตัวเองก็จัดการตระเตรียม ข้าวสาลีซึ่งกำลังตั้งท้องนั้นเอามาหุง เป็นข้าวยาคูชั้นเลิศ เรียกว่าในหน้านา ครั้งแรกพอที่จะทำเป็นอาหารชั้นเลิศได้ ก็ครั้งนี้แหละนะตอนที่ข้าวสาลีตั้งท้องกำลังเป็นน้ำนมหอมหวานไม่เหมือนกับตอนที่มันแก่เต็มที่แล้ว ปรากฏว่าพราหมณ์ที่เป็นน้องเนี่ยซึ่งต่อมาคือท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ถวายทานถึง9ครั้งในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งซึ่ง อายุของข้าวเนี่ยถึงในส่วนที่สามารถจะทำเป็นอาหารชั้นเลิศได้เนี่ย9ครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยยกขึ้นฉางเสร็จแล้วก็ หุงข้าวอย่างดีไปถวายอีกเป็นข้าวใหม่ อานุภาพ ของ น้ำใจ ต้องใช้คำว่าอานุภาพของน้ำใจท่านพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้น้องซึ่งต่อมาเป็นท่านยาโกณฑัญญะที่จะ แสวงหาสรรหา ของที่คิดว่าดีแล้วเลิศแล้วประเสริฐแล้วประณีตแล้วเนี่ยขวนขวายเอาไปถวายแก่พระเจ้าพระสงฆ์ซึ่งมีพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นประธานเนี่ยมันส่งผลให้ว่า ได้อะไรตั้งแต่นั้นมาเนี่ยถ้าใครจะได้อะไรสักอย่างซึ่งเป็นของมีค่ามากแล้ว พราหมณ์ผู้น้องนะจะต้องได้ก่อนเขาทั้งหมด อานุภาพ ของความตั้งใจดีซึ่งมันละเอียดเหลือเกิน เกิดจากน้ำใจ ที่อยากจะนำของที่มีค่า เหมือนกับปัจจุบันนี้เจริญพร พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงยกย่องเอาไว้ว่าคนที่ คัดสรร ผลไม้ซึ่งเพิ่งออกเป็นช่วงต้นๆในฤดูกาลนั้นไปถวายแก่พระสงฆ์ เอาไปให้แก่คุณพ่อคุณแม่ เรียกว่าเป็นนวพลทานเนี่ยถือว่าเป็นกาลทานในส่วนพระสูตร คือความจริงกาลทานเนี่ยมีทั้งในส่วนพระวินัยแล้วก็ในพระสูตรในส่วนพระสูตรเนี่ยส่วนนวพลทาน ก็คือทานที่เกิดขึ้นเพราะตัวทายกหรือผู้ถวายมีน้ำใจคัดสรรเอาผลไม้ต้นฤดูกาลเอาข้าวซึ่งเพิ่งจะเกี่ยวมาเป็นของใหม่ เราท่านทั้งหลายเนี่ยก็รู้อยู่เป็นอย่างดีแล้วไอ้ข้าวใหม่กับข้าวเก่าหุงเข้าไปแล้วเนี่ยมันต่างกันเหลือเกิน มีความละเอียดประณีตว่าจะต้องบำรุงบูชา พระเจ้าพระสงฆ์ต้องบำรุงบูชาคุณพ่อคุณแม่ด้วยสิ่งที่เป็นของที่เราคิดว่าเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว ของพวกนี้มีอานิสงส์มาก ก็อย่างที่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้รับการยกย่อง ได้ เป็นผู้ที่บรรลุธรรมก่อนเขาทั้งหมดในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ เราท่านทั้งหลายนะเมื่อมีกำลังแล้ว ก็ทำตามทิฏฐานุคติของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะใครอยากได้ของใหม่เสื้อผ้าล็อตไหนออกมาใหม่เป็นของ rare item นี่ ถ้าจะทำทีไรอยากจะได้ทีไรถึงแม้จะมีสตุ้งสตังแล้วมันก็ไม่ได้สักทีก็ต้องลองสะสมบุญในลักษณะนี้ดูว่า ทำแล้วจะได้อานิสงส์อย่างที่ว่ามาอย่างไรแต่เท่าที่เห็นมาก็หมายความว่าก็มีตัวอย่างปรากฏอยู่แล้วชัดเจนแล้วว่าตัวท่านพระญาณโกณฑัญญะเนี่ย สมัยที่เป็นพราหมณ์ ทำอย่างนี้ แล้วก็ได้ผลคือตัวท่านไม่ได้สนใจหรอกว่าจะต้องได้ของดีกว่าเขาอะไรกว่าเขาก่อนเขาทั้งหมดเพียงแต่รู้สึกขึ้นมาเองโดยน้ำใจว่า สิ่งที่เราควรจะนำไป ถวายบำรุงเกื้อกูลแก่พระสงฆ์ซึ่งมีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประธานนี่มันจะต้องเป็นของที่ ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้ว น้ำใจอย่างนี้ ที่ปรากฏ ออกมาผ่านทางการกระทำ ไม่จำเป็นต้องหวังไม่จำเป็นต้องอธิษฐานซะด้วยซ้ำ ก็จะให้ผลไปตาม เงื่อนไขที่จะควรจะเป็นนะทำไมบางคนแหมน้ำหอมตัวนั้นตัวนี้ออกมาจะต้องเป็นคนแรกที่ได้ใช้บางทีได้ฟรีซะด้วยซ้ำทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็ต้องบอกว่าบางส่วน ใช่นะมันเกิดขึ้นเพราะ connection แต่ว่า connection นี้ถ้าไม่มีบารมีเป็นเครื่องรองรับเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ก็อย่างที่บอกบางคนเนี่ยมีเงินมากเหลือเกินอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ของที่มันเป็น rare item แต่ว่า ไม่ได้หรอกต้องมีคนอื่นได้ก่อนเสมอมันเพราะอะไรก็เพราะบารมีเพราะบุญ ซึ่งเกิดขึ้นจากน้ำใจที่บริสุทธิ์อย่างที่เล่ามาให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ สำหรับกระจ่างธรรมกระจ่างใจในส่วนพระสีติมหาสาวกในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่านขอเจริญพร